สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูก้องกับวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับรหัสสเสือสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่นะครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นที่พัฒนาการของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับหรือบางคนจะบอกว่าอาเซียนใช่ไหมครับครูอ่า ยังครับยังไม่บอกนะ เรื่องของพัฒนาการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มเนี่ยนะครับครูขอ พานักเรียนไปรู้จัก ที่ตั้งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่ามันอยู่ตรงไหนของโลกนะครับนะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูที่เว็บ Google Earth นะเพื่อให้เราเห็นโลกนะได้กว้างขึ้นชัดขึ้นและเราจะได้รู้ว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับอ่าเราก็เข้ามาที่ เว็บไซต์ Google Earth นะครับอ่าพอมาแล้วก็นี่เราจะเห็นลูกโลกลักษณะนี้นะครับเป็นภาพถ่ายจาก ดาวเทียมก็จะเห็นโลกทั้งโลกอย่างนี้เลยนะครับ ก่อนที่ เราจะรู้จักเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับครูพามาดูในโลกนี้ก่อนนะครับว่า โลกนี้ นะ มันมีทั้งหมดเจ็ดทวีปด้วยกันนะครับทวีปที่ใหญ่ที่สุดทวีปเอเชียทางตะวันออกสุดก็จะเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมครับไล่มาเรื่อยมาทางตะวันตกเนี่ยส่วนที่อยู่ทาง ใต้ลงมาเนี่ยก็จะเป็นตะวันออกเฉียงใต้คือภูมิภาคที่เรากำลังจะเรียนนะครับถัดมานิดนึงตรงนี้ประเทศอินเดียเนี่ยนะครับเนี่ยอินเดีย ตรงนี้จะเป็นเอเชียใต้นะครับ จะเป็นเอเชียใต้แล้วเหนือขึ้นไปก็จะเป็นเอเชียกลางนะฮะเอเชียกลางซึ่งมีประเทศที่เรา ควรจะรู้จักก็คือมีคาซัคสถานอุซเบกิสถานคีร์กิสถานตาจิกิสถานเติร์กเมนิสถานนี้นะครับแล้วก็ท้ายสุดก็คือเอเชียตะวันตกเฉียงใต้มีจอร์แดนซาอุโอมานอิรักอิหร่านแถบนี้นะครับ อันนี้คือภูมิภาคทั้งห้าภูมิภาคของเอเชียนะครับทวีปเอเชีย ทวีปอื่นล่ะครับถัดจากเอเชียไปก็เป็นทวีปยุโรปนะมีเขตติดต่อกับทวีปเอเชียบริเวณนี้นะครับอันนี้แนวนี้ของประเทศรัสเซียเนี่ยนะครับต่อมาตรงนี้จะเป็นทวีปยุโรปนะออกจะสีเขียวๆนะครับ นะอยู่ทางตอนเหนือนะครับ ถัดลงมานะครับตรงนี้เป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปจะเป็นทวีปแอฟริกานะครับแอฟริกาตัวนี้ นะ ทวีปแอฟริกามีแอฟริกาเดียวนะครับไม่มีแอฟริกาเหนือแอฟริกาใต้นะครับ แต่เป็นมีประเทศเหมือนกันประเทศแอฟริกาใต้นะครับแต่ถ้าทวีปปุ๊บก็คือทวีปแอฟริกานะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทวีป อเมริกาเหนือนะฮะอเมริกาเหนือเป็นที่ตั้งของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็แคนาดานี่นะครับแคนาดาแล้วก็ทางใต้ก็มีเม็กซิโกนะ ถัดลงมานะถัดลงมาก็จะเป็นอเมริกาใต้นะฮะอันนี้คือทวีปอเมริกาใต้นะมีบราซิลเนี่ยโบลิเวียเอกวาดอร์เปรูนี่นะครับ นะแล้วทางขั้วโลกเหนือขั้วโลกเหนือมีอะไรไหมครับขั้วโลกเหนือเห็นขาวๆเนี่ยนะขั้วโลกเหนือเนี่ยขาวๆนี่คือก้อนน้ำแข็งลอยน้ำนะครับไม่ใช่ทวีปนะครับนะแต่ทางใต้เนี่ยทางใต้เนี่ยจะมีทวีปนะครับจะมีทวีปก็คือ ทวีปน้ำแข็งทั้งนั้นเลยนะแอนตาร์กติกานะครับ เป็นทวีปที่ไม่มีคนอยู่อาศัยเพราะว่ามันหนาวมากนะครับมีหนาวมาก มีแต่สัตว์บางชนิดเท่านั้นที่สามารถอาศัยได้ทางขั้วโลกใต้นะครับ นะแล้วก็อีกทวีปหนึ่งสุดท้ายก็คือทวีปออสเตรเลียตรงนี้นะครับ ออสเตรเลียก็คืออยู่ทางใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะเห็นประเทศไทยไหมครับนี่ประเทศไทยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ทวีป ออสเตรเลียนะครับนี่ทวีปหนึ่งนะครับถือว่าเล็กที่สุดนะครับ จะออกสีแดงๆหน่อยแสดงถึงความแห้งแล้งนะครับออสเตรเลียนะ นี่คือภาพรวมของโลกนะโลกทั้งใบนะครับลูกนี้นะครับ เพื่อเรารู้ว่าเนี่ยทวีป เอเชียโดยเฉพาะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เราจะเรียนกันเนี่ยนะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมีประเทศอะไรบ้างตรงนี้นะครับ ภูมิภาคนี้มีประเทศอะไรบ้างแล้วกลับมาดูที่ PowerPoint เพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับ นี่คือที่ตั้งนะครับของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีประเทศอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดประเทศด้วยกันนะครับอ่าเอาไม่ใช่ ไม่ใช่สิบประเทศหรอครับ เคยเรียนมาอาเซียนอ่ะสิบประเทศใช่ครับอาเซียนมีอยู่สิบประเทศแต่คำว่าอาเซียนเนี่ยกลุ่มอาเซียนคือกลุ่มที่อ่า ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มารวมตัวกันเพื่อวัตถุประสงค์ในเรื่องของความมั่นคงนะฮะเรื่องวัฒนธรรมเรื่องการศึกษาอะไรต่างๆนะ รวมเป็นกลุ่มอาเซียนแต่ถ้าพูดถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีทั้งหมดสิบเอ็ดประเทศแล้วทำไมไม่เป็นสิบเอ็ดประเทศล่ะครับอาเซียนก็เพราะว่ามันมีประเทศหนึ่งยังไม่เข้ามานั่นก็คือประเทศ ติมอร์เลสเตข้างล่างสุดเนี่ย ประเทศติมอร์เลสเตเนี่ยเป็นประเทศที่แยกออกมาจากประเทศอินโดนีเซียประมาณสักสิบกว่าปีเนี่ยนะครับการเมืองเขาก็ยังไม่มั่นคงนะฮะก็ยังไม่พร้อมที่จะเข้ามารวมกลุ่มกับอาเซียนนะครับ แล้วมาดูกลุ่มอาเซียนหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดสิบเอ็ดประเทศมีประเทศอะไรบ้างจะไล่มาจากทาง พม่าเลยนะครับทางตะวันตกนะอันนี้คือพม่านะครับสหภาพพม่าเนี่ยหรือเมียนมาเนี่ยนะครับเรามาก็เป็นประเทศไทยนะครับประเทศไทยสีเหลืองก็จะเป็นลาวนะครับธงชาติลาวข้างบนเวียดนามนะครับสีม่วงนี้แล้วก็กัมพูชานะตรงนี้กัมพูชานะครับใต้ลงมาก็จะเป็นมาเลเซียและติ่งของมาเลเซียตรงนี้คือ นะครับ สิงคโปร์นะฮะสิงคโปร์ต้องชี้มาทางนี้นะครับสิงคโปร์ที่ว่าไปทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่นะแผ่นดินใหญ่หมายถึงแผ่นดินที่ เอ่ออยู่รวมกันเป็น ทวีปนั่นแหละนะส่วนแผ่นดินที่ไม่ใช่แผ่นดินใหญ่ก็คือแผ่นดินเกาะนะประเทศที่อยู่ในเกาะ ประเทศที่เป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบในในภูมิภาคนี้ก็มีหลายประเทศด้วยกันนะครับอย่างประเทศอินโดนีเซียตรงนี้อินโดนีเซียนะครับสีน้ำเงินเนี่ย นะครับไปสีม่วงเนี่ยนะครับอินโดนีเซียสีม่วงเนี่ยนะแล้วก็มีประเทศ มาเลเซียส่วนหนึ่งก็เป็นเกาะอยู่ตรงนี้นะครับนะเกาะแล้วก็มีบรูไนดารุสลามเป็นอยู่นิดนึงแทรกตัวอยู่ในมาเลเซียตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็น ฟิลิปปินส์สุดท้ายก็ประเทศติมอร์เลสเตครับนะที่พูดถึงเมื่อกี้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับประชากรของภูมิภาคนี้ทั้งหมดนะเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับประชากรรวมแล้ว หกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านคนนะครับหกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านคนนะครับถ้าดูในหนังสือของนักเรียนเนี่ยอาจจะไม่ถึงนะครับเพราะว่ายังไม่ได้อัปเดตนะไอ้ครูอัปเดตมาแล้วนะครับดูจาก Google นั่นแหละนะฮะ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็เป็นภูมิภาคที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานเช่นเดียวกับภูมิภาคอื่นๆแต่ว่าความเจริญทางด้านต่างๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะรับอิทธิพลมาจากภูมิภาคอื่นนะอย่างเช่น มาจากชาติตะวันตกนะมาจากอินเดียนะเพราะอินเดียนี้เป็นแหล่งกำเนิดศาสนาหลายศาสนานะครับพุทธนะพราหมณ์ฮินดูศาสนาซิกตรงนี้นะครับแล้วก็ไปทางภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมี ซาอุดีก็เป็นแหล่งกำเนิดของศาสนาอิสลามนะครับอิสราเอลก็จะเป็นแหล่งกำเนิดของศาสนาคริสต์ตรงนั้นนะ แล้วศาสนาพวกนั้นหรือวัฒนธรรมจากแหล่งนั้นก็แพร่เข้ามาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับนะก็มาทำมาค้าขายกันด้วยนะค้าขายก็ผ่านเนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นทางผ่านระหว่างชาติตะวันตกกับชาติตะวันออกชาติตะวันออกนี่ก็ให้คิดถึงประเทศจีนนะครับจีนญี่ปุ่นเกาหลีพวกนั้นเพราะฉะนั้นกลุ่มประเทศสองกลุ่มเนี้ยเขาจะค้าขายกันโดยมีทางผ่านก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะทางผ่านสำคัญก็คือช่องแคบมาลากาคือตรงนี้ทางใต้มาเลเซียมาเนี่ย นะครับผ่านมาเขาก็จะแวะแวะทำมาค้าขายนะแล้วก็ มาส่งต่อวัฒนธรรมความเชื่ออะไรต่างๆความเจริญอะไรต่างๆนะครับแล้วก็รับมาจากภูมิภาคอื่นผสมผสานกับ ภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นภาษานะครับ วัฒนธรรมอื่นๆศาสนานะครับ อันนี้ก็คือ ส่วนใหญ่ภูมิภาคนี้จะเป็นฝ่ายตั้งรับมากกว่านะครับถ้าดูจาก Google Earth เดี๋ยวกูใส่เส้นกริดดีกว่านะครับเส้นเส้นที่จะบอกว่า นี่ไงนะครับเส้นนี้เส้นขีดคือเส้น ละติจูดลองจิจูดนะครับละติจูดลองจิจูด จะบอกที่ตั้งนะครับหรือพิกัดที่ตั้งของแต่ละจุดแต่ละที่นะครับภูมิภาคนี้นะครับถ้านักเรียนดูนะครับเส้นศูนย์สูตรเส้นศูนย์สูตรเนี่ยคือเส้นละติจูดเส้นหนึ่งนะครับที่แบ่งโลกออกเป็นสองซีกนะครับถ้าเหนือเส้นศูนย์สูตรไปแถบนี้ก็จะเรียกว่าขั้วโลกเหนือนะครับ ถ้าต่ำจากเส้นศูนย์สูตรลงมาอย่างนี้เรียกว่าขั้วโลกใต้นะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับมีพื้นที่อยู่ทั้งขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยอยู่ทางขั้วโลกเหนือไม่มีบางส่วนหรือส่วนไหนที่อยู่ขั้วโลกใต้เลยเช่นเดียวกับมาเลนะครับ ขั้วโลกใต้ก็จะอยู่ที่นี่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยลงมาเนี่ยนะครับติมอร์เลสเตนะ อันนี้ก็จะเป็นการแบ่งโดยเส้นละติจูดนะครับส่วนเส้นที่ลากตรงลงมานะจากขั้วโลกเหนือมาขั้วโลกใต้เนี่ยจากขั้วโลกเหนือไปขั้วโลกใต้ไอ้เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น ลองจิจูดนะลองจิจูดนะครับ ถ้าดูลักษณะนี้นะครับ โลกเนี่ยมันจะเป็นทรงกลมถูกไหมครับทรงกลมไอ้ส่วนที่ป่องๆเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ อยู่แนวเส้นศูนย์สูตรเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าขั้วโลกนะครับฉะนั้นก็จะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์มากกว่าเพราะนั้นภูมิภาคภูมิภาคที่อยู่แนวใกล้เส้นศูนย์สูตรอากาศภูมิอากาศก็จะมีความร้อนมากกว่านะครับแต่เนื่องจากว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยแม้จะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่มากแต่ดวงอาทิตย์นั้นมันเผาน้ำทะเลเนี่ยมีทะเลล้อมรอบอย่างเงี้ยนะก็จะได้รับความชื้นจากทะเลนะครับและได้รับอิทธิพลจากความชื้นพวกนี้ทำให้เกิดฝนตกนะมีป่าเขาลำเนาไพรนะมีทรัพยากรธรรมชาติอะไรมากมายจึงทำให้แม้จะอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรภูมิอากาศก็ไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะครับ อากาศกำลังดีเลยครับส่วนที่หนาวๆกว่าเขาก็คือจะอยู่ทางตอนใกล้ๆไปทางขั้วโลกนะครับขั้วโลกเหนือเนี่ยนะ เยื้องๆไปขั้วโลกเหนือมากกว่าเยื้องมาทางขั้วโลกใต้นะครับประเทศที่อยู่เหนือสุดก็จะเป็นประเทศพม่านะครับ เรามาดูลักษณะที่ตั้ง นะครับทางภูมิศาสตร์ นะทางทิศเหนือมาดูทางทิศเหนือแล้วกันนะครับ ทิศเหนือของภูมิภาคนี้นะครับก็จะมีประเทศเมียนมาหรือพม่าเนี่ย เรียกว่าเป็นประเทศที่อยู่เหนือสุดของภูมิภาคนะครับถัดมาก็จะมีลาวเขมรเอ่อ ถัดมาก็จะมีประเทศไทยลาวเวียดนามเนี่ยจะอยู่ทางทางว่าตอนเหนือแต่ว่าเหนือสุดก็คือพม่านะทางเหนือสุดของพม่าเนี่ย จะอยู่ที่บริเวณเส้นละติจูดที่นะครับยี่สิบแปดองศาเหนือ อันนี้ก็จะเป็นเส้นยี่สิบแปดองศาเหนือนะครับนะอันนี้เส้นตรงนี้นะครับตามลูกศรครูชี้คือแนวเส้นชายแดนแนวชายแดนของประเทศพม่าคือเป็นจุดสูงสุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับนะเลยยี่สิบแปดไปหน่อยหนึ่งนะครับก็คือก็ประมาณว่า นะฮะ จุดเหนือสุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาเหนือ N เนี่ยคือเหนือนะครับ N เหนือนะครับ ติดต่อกับประเทศอะไรบ้างนะถ้าภูมิภาคนี้ก็จะติดต่อประเทศประเทศเดียวเลยก็คือประเทศ จีนนะฮะประเทศจีนมีขนาดใหญ่ไงนะครับเพราะฉะนั้นทางภาคเหนือ นะของภูมิภาคนี้ก็คือติดต่อกับประเทศจีนโดยมีจุดสูงสุดก็คือประเทศพม่านะครับ มาดูทางตะวันตกบ้างนะครับตะวันตกก็อยู่ที่ ประเทศพม่าเช่นกันนะฮะประเทศพม่าที่ตะวันตกสุดก็จะอยู่ทางนี้ทางเส้นนี้นะฮะ เส้นตะวันตกก็ต้องดูตามเส้นลองจิจูดนะครับคือเส้นยาวๆลากลงมาเนี่ยจากขั้วโลกเหนือมาขั้วโลกใต้เส้นลองจิจูดก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง องศาตะวันออกนะเก้าสิบสอง E เนี่ยเก้าสิบสอง องศาตะวันออกติดกับประเทศอะไรบ้าง นะติดกับประเทศบังคลาเทศอันนี้คือแนวเขตชายแดนบังคลาเทศอ่ะให้ดูนะ ตรงนี้นะครับพม่าติดบังคลาเทศตรงเส้นนี้นะเส้นนี้นะครับส่วนตรงนี้ นะ เหนือบังคลาเทศไปหน่อยหนึ่งตัวนี้จะเป็นประเทศอินเดียนะประเทศอินเดีย อ่าประเทศอินเดียซึ่งยาวมาทางอินเดียทางนี้ด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นทางทิศตะวันตกของภูมิภาคนี้นะก็คือประเทศพม่าเนี่ยมีชายแดนติดต่อกับบังคลาเทศและประเทศอินเดีย แล้วก็ทางใต้ลงไปในมหาสมุทรก็จะเป็นมหาสมุทรอินเดียนะครับมหาสมุทรอินเดียคือตรงนี้นี่อ่าวเบงกอลนะครับทะเลอันดามันแถบนี้ นี่คือเขตติดต่อ นะของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะทางตะวันตกนะครับ มาดูทางใต้บ้าง นะมาดูทางใต้นะครับ ใต้สุดเราก็ต้องดูเส้นละติจูดเป็นเกณฑ์นะครับใต้สุดเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศติมอร์เลสเตตรงนี้นะครับตรงนี้คือติมอร์เลสเต ใต้สุดอยู่ที่ประมาณสิบองศานะสิบองศากว่าๆเนี่ยสิบองศาใต้นะครับสิบองศา S S คือ South นะ สิบองศาใต้ก็คือประเทศติมอร์นะครับติมอร์เลสเตหรือติมอร์ตะวันออกตรงนี้นะครับ นี่คือจุดใต้สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ออยู่ที่เกาะติมอร์นะ ติดกับทะเลอะไรก็จะเป็นที่ทะเลติมอร์นะครับทะเลติมอร์ตรงนี้นะครับ นะ ถัดจากนี้ลงมาก็จะเป็นทวีป เอ่อ ออสเตรเลียนะ ถ้าทางตะวันออกสุดล่ะครับตะวันออกสุดก็ต้องดูที่เส้นลองจิจูดนะลองจิจูดก็ต้องมาทางนี้เลยนะเลยติมอร์มาหน่อยหนึ่งตรงนี้นะตรงนี้ก็ถือว่าจุดตะวันออกสุดก็คืออยู่ที่ในส่วนของ พื้นที่ที่เป็นของประเทศอินโดนีเซียตรงนี้คือเกาะปาปัวตรงนี้นะครับจังหวัดปาปัวตะวันตกเกาะปาปัวตรงนี้ ติดกับปาปัวนิวกินีปาปัวนิวกินีคือประเทศหนึ่งนะครับนะมีการแบ่งแนวเขตประเทศตรงเป๊ะเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือเส้นแบ่งเขตแดนระหว่าง อินโดนีเซียกับปาปัวนิวกินีนะครับเพราะนั้น จุดตะวันออกสุดของภูมิภาคนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด องศา ตะวันออกนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด องศาตะวันออกเนี่ยสี่สิบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเลื่อนมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นสี่สิบเอ็ดละสี่สิบเอ็ดกว่าๆเนี่ยนะครับองศาตะวันออกนี่คือพิกัดที่ตั้งนะครับ ต่อมาเราจะมาดูลักษณะของภูมิประเทศของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จะแบ่งลักษณะภูมิประเทศออกเป็นสี่ลักษณะด้วยกันก็คือหนึ่งเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับสองบริเวณที่เป็นชายฝั่งคาบสมุทรเกาะและหมู่เกาะนะครับแล้วก็สามเขตที่ราบสูงแล้วก็สุดท้ายเขตทิวเขานะครับมาดูทีละรายการนะเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำนะแม่น้ำสำคัญในภูมิภาคนี้ก็คือให้คิดถึงแม่น้ำโขงเลยครับนะแม่น้ำโขงจากภาพนี้นะแผนที่ตรงนี้แม่น้ำโขงก็คือส่วนที่เป็นสีน้ำเงินไหลลงมาเนี่ยนะครับนะตั้งข้างบนสุดเนี่ยคือต้นน้ำอ่าต้นน้ำอยู่ที่ประเทศจีนนะครับเทือกเขาหิมาลัยนะผ่านมณฑลยุนนานของประเทศจีนนะไหลลงมาอ่าไหลลงมาจนถึง ทางใต้ลงมาเนี่ยแม่น้ำโขงก็จะเป็นชายแดนพม่ากับลาวนะแนวชายแดนพม่ากับลาวแล้วก็วกเข้าประเทศลาวสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับประเทศลาวทางตอนเหนือเนี่ยนะแล้วก็ไหลลงมาเป็นชายแดนระหว่างไทยลาวตรงนี้ นะไทยลาวจังหวัดหนองคายอุดรธานีมุกดาหารเนี่ยนะ แล้วก็มา ถึงประเทศกัมพูชานะครับ ออกทะเลบริเวณประเทศเวียดนามนะครับก็สร้างความอุดมสมบูรณ์สำคัญให้กับกัมพูชาและเวียดนามบริเวณด้านนี้นะ แม่น้ำโขงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำนานาชาติเพราะว่าไหลผ่านหลายประเทศนะครับก็มีจีนหนึ่งแล้วนะพม่าสองละลาวสามละไทยสี่นะครับเขมรกัมพูชานี่ห้าแล้วก็หกก็คือเวียดนามนะผ่านหกประเทศละอย่างน้อยนะครับก็จะนำความอุดมสมบูรณ์ไปให้พื้นที่บริเวณนั้นนะครับของเราแค่เป็นแนวชายแดนเราก็ได้รับอานิสงส์จากแม่น้ำโขงมากพอสมควรนะครับ ที่ราบลุ่มแม่น้ำอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับคืออยู่ในประเทศไทยนะครับลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็เป็นที่รวมของแม่น้ำปิงวังยมน่านจากข้างบนเนี่ยทางภาคเหนือนะมีเทือกเขาทางภาคเหนือเป็นจุดกำเนิดแหล่งน้ำเหล่านี้นะครับรวมกันที่นครสวรรค์เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่ปากน้ำโพ นอกจากนี้ก็จนมีลุ่มแม่น้ำป่าสักนะจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ตรงนี้แม่น้ำสแกกรังแม่น้ำท่าจีนออกอ่าวไทยนะที่จังหวัดสมุทรปราการ นะอันนี้ก็คือลุ่มแม่น้ำสำคัญของภูมิภาคนี้รวมถึงลุ่มแม่น้ำที่อยู่ในประเทศไทยสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับประเทศไทยนะครับนะ พอมีลุ่มแม่น้ำนะความอุดมสมบูรณ์มันก็จะตามมาอย่างเงี้ยนะเหมาะกับการเพาะปลูกนะข้าว พืชต่างๆนะครับเหมาะกับการทำการประมงนะก็เลี้ยงสัตว์นะเลี้ยงสัตว์ที่กินพืชเนี่ยนะครับนะ อันนี้ก็คือความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นจากที่ราบลุ่มแม่น้ำอ่าแม่น้ำโขงแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับนะ ต่อไป บริเวณที่เป็นชายฝั่งคาบสมุทรเกาะและหมู่เกาะนะครับกลับมาที่ภาพของ Google Earth ที่แคปมาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าภูมิภาคนี้ จะมีประเทศ ทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศเนี่ยนะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่และส่วนที่เป็นเกาะหมู่เกาะที่สำคัญก็คือหมู่เกาะของประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่มี เกาะอยู่หลายร้อยเกาะนะครับแล้วก็หมู่เกาะประเทศอินโดนีเซียนะครับนะมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับในบรรดา สิบเอ็ด ประเทศเนี่ยมีประเทศหนึ่งที่ไม่มีทางออกทะเลนะครับไม่มีอาณาเขตติดกับทะเลเลยก็คือประเทศลาว ประเทศลาวเนี่ยนะครับเวลาขนส่งสินค้าไปค้าขายกับประเทศอื่นนะก็ต้อง ทางบกนะทางบกเท่านั้นหรือจะไปทางทะเลก็ต้องมาผ่านทางเวียดนาม ผ่านทางประเทศไทย นะครับนะอันนี้ก็คือประเทศลาวประเทศเดียวที่ไม่มีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลประเทศอะไรบ้างที่อยู่บนบกก็เรียกว่าเป็นประเทศที่อยู่บนคาบสมุทรแล้วกันนะครับเพราะว่าคำว่าคาบสมุทรก็คือผืนดินที่ยื่นเข้าไปในทะเลเนี่ยนะเป็นทู่ๆเข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าคาบสมุทรนะคาบสมุทรอินโดจีนแถบนี้นะครับส่วนที่ยื่นเข้าไปทะเลแหลมๆเรียกว่าแหลมเนี่ยก็มีประเทศพม่าไทยลาวกัมพูชามาเลเซียสิงคโปร์นี่คืออยู่ในแผ่นดินใหญ่นะส่วนกลุ่มที่อยู่เป็นเกาะก็จะมีอินโดนีเซียฟิลิปปินส์บรูไนตรงนี้บรูไนตรงนี้นะครับบรูไนแล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นติมอร์เลสเตนะครับต่อมาภูมิภาคที่เป็นเขตที่ราบสูงที่ราบสูงก็จะมีที่ราบสูงสำคัญอยู่ในประเทศเมียนมานะครับหรือพม่านะครับประเทศลาวไทยและเวียดนามก็จะมีทรัพยากรธรรมชาติสำคัญก็ป่าไม้นะครับแร่ธาตุต่างๆนะอย่างแร่ที่มีมูลค่าอย่างพวกอัญมณีต่างๆนะครับ พลอยแดงพลอยเขียวนะฮะ ประเทศพม่ายังมีพลอยเหล่านั้นอยู่ประเทศไทยเนี่ยก็มีพลอยนะครับประเทศไทยมีพลอยมากที่สุดที่จังหวัดจังหวัดตราดนะครับอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ตอนนี้จังหวัดจันทร์จังหวัดตราดที่เคยมีพลอยเยอะๆเนี่ยขุดไปแทบไม่เหลือแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ก็บริเวณวัดพื้นที่ของวัดที่ไปสร้างวัดเอาไว้นะครับเวลาขุดพลอยเนี่ยก็จะขุดดินออกมาเอาน้ำล้างล้างออกให้ให้หาพลอยถ้าเป็นหินเป็นพลอยก็จะ เอ่อก็จะเห็นได้นะครับแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้วประเทศเมียนมาเป็นประเทศที่ยังมีพลอยอยู่เยอะการเป็นเขตที่ราบสูงเนี่ยคนอยู่อาศัยน้อย นะเพราะว่าการเดินทางไปมาลำบากนะครับแต่ก็มีทรัพยากร เยอะนะชดเชยกันก็คือมีป่าไม้มีเพชรพลอยพวกนั้นนะครับ บริเวณเขตทิวเขานะทิวเขาหรือภูเขาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูทิวเขาใน Google Earth นะเพื่อเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ ทิวเขาในภูมิภาคนี้แบ่งออกเป็นสองลักษณะด้วยกันก็คือลักษณะที่เป็นทิวเขาไม่สูงมากนักแล้วก็เป็นบริเวณที่เปลือกโลกสงบตัว หมายความว่ายังไงเปลือกโลกสงบตัวต้องย้อนกลับไปเพื่อ หลายหมื่นล้านปีก่อนที่ โลกกำเนิดขึ้นเป็นโลกนะครับนะสลัดออกมาจากดวงอาทิตย์กว่าจะเย็นตัวมาเป็นโลกเนี่ย มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาของเปลือกโลกท้ายที่สุดก็เป็นทวีปต่างๆที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยนะก็จะเห็นว่ามีแนวของเปลือกโลกมา มาประกบกันซึ่งยังบางจุดก็ยังประกบกัน ไม่สนิทก็ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับนะ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าทิวเขาขนาดไม่สูงนักนะเป็นบริเวณเปลือกโลกสงบตัวหมายความว่าแนวเปลือกโลกที่มาประกบกันเนี่ยนะครับ แนวนี้ก็จะเป็นแนวหนึ่งนะครับแนวนี้แนวหนึ่งไม่มีความเคลื่อนไหว มีผลอะไรครับถ้าเปลือกโลกเคลื่อนไหวนั่นหมายความว่าจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดแล้วก็เกิดสึนามิตามมานะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณตอนเหนือของพม่าลาว ไทยพวกนี้ ก็เป็นเป็นแนวที่เอ่อ เป็นรอยต่อของเปลือกโลก ซึ่งไม่เยอะมากนะครับแล้วสงบลงไปแล้วนะขนาดว่าสงบนะครับเมื่อ สองสาม ปีก่อนเนี่ยยังมีแผ่นดินไหวที่พม่าอยู่เลยนะครับนะเจดีย์อะไรต่างๆล้มระเนระนาดไปหลายร้อยแห่งนะครับอันนี้คือเบาๆนะครับส่วนทิวเขาที่มีขนาดสูงใหญ่ นะแล้วเปลือกโลกยังเคลื่อนไหวอยู่ถ้าดูจากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่า นะแนวเนี้ยแนวเนี้ยแนวเนี้ยเป็นแนวที่เปลือกโลกมันมาประกบกัน นะครับซึ่งยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ทิวเขานี้จะเป็นทิวเขาที่มีขนาดสูงอ่าเนี่ย ในที่นี้จะพูดถึงเกาะสุมาตราตรงนี้สุมาตราของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะมีความเคลื่อนไหวอยู่ล่าสุดที่เกิดแผ่นดินไหวและทำให้เกิดความเสียหายมากมายเลยนะครับก็คือ จุดที่มีแผ่นดินไหวบริเวณเนี่ยทางตอนเหนือของเกาะสุมาตราบริเวณตรงนี้ นะครับนะตรงนี้ ไหวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะทำให้เกิดสึนามิ นะครับคลื่นซัดไปถึงศรีลังกาถึงอินเดียนะครับแล้วก็มาถึงประเทศไทยนะเกาะภูเก็ตนี่นะเกาะพังงานี่นะครับโดนไปเยอะนะครับประเทศมาเลเซียก็โดนนิดนึงนะครับเพราะว่ามีแนวของเกาะสุมาตราบังนะแต่ไอ้ส่วนที่อยู่ใกล้สุดก็คือประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะครับตายกันเพียบนะครับเพราะว่าคลื่นเนี่ยนะ คลื่นที่เกิดจากแผ่นดินไหวเนี่ยมันซัดเข้าสู่ฝั่งนะฝั่งก็มีคนอยู่อาศัยใช่ไหมครับก็ตายกันเป็นหมื่นในปีนั้นนะครับประเทศไทยก็ตายกันเยอะนะ นะพม่าก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะอันนี้คือเกิดจากแนวของเปลือกโลกที่มันยังขยับตัวอยู่นะครับอันนี้คือทิวเขาที่มีขนาดใหญ่ อีกจุดหนึ่งนะครับคือทิวเขาในแนวที่เป็นประเทศฟิลิปปินส์แถบเนี้ยนะก็ยังมีทิวเขาขนาดใหญ่เป็นแนวเขตของเปลือกโลก ฟิลิปปินส์ในอดีตเนี่ยแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากนะในปัจจุบัน สิบปียี่สิบปีมาก็ยังมีการแผ่นดินไหวให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับบริเวณเนี่ยเกาะลูซอนเนี่ยนะครับเกิดแผ่นดินไหวบ่อยๆนะฮะเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์นะนะนะทุกครั้งที่มีแผ่นดินไหวก็มักจะมีสึนามิมีภูเขาไฟระเบิดนะก็สร้างความเสียหายกับ ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณใกล้เคียงตรงนั้นนะครับอันนี้คือคือแนวทิวเขาที่สำคัญนะครับ มาดูภูมิอากาศภาพรวมๆของ ภูมิภาคนี้เนื่องจากว่าอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรตามที่พูดไปแล้วเนี่ยอากาศค่อนข้างจะร้อนชื้นเพราะมีไอน้ำนะอยู่ในเขตมรสุมนะ มรสุมก็จะเป็นมรสุมตะวันตก เฉียงใต้นะตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาเนี่ยประเทศไทยจะได้รับมรสุมตรงนี้ช่วงที่มีมรสุมก็มักจะมีในช่วงของเดือนพฤษภาถึงตุลาคมนะเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดจากมหาสมุทรอินเดียผ่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมหาสมุทรอินเดียตรงนี้พัดเข้ามาพัดเข้ามา ส่วนในช่วงปลายปลายปีคือเดือนพฤศจิกายนนะครับไปจนถึงมีนาเมษาเลยก็จะรับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็คือลมหนาวจากทางประเทศจีนนะพัดเข้ามาพัดเข้ามานะครับทำให้อุณหภูมิลดลงมีความหนาวเย็นแล้วก็มีความแห้งแล้งนะครับซึ่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ในทำเลที่ตั้งที่ปลอดภัยจากภัยธรรมชาตินี้นะครับส่วนประเทศที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติมากๆก็จะเป็นฟิลิปปินส์เนี่ยนะไม่ว่าจะแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดพายุไต้ฝุ่นไซโคลนอะไรต่างๆซัดเข้าฟิลิปปินส์ ปีหนึ่งปีละหลายลูกนะครับประเทศไทยเนี่ยเจอพายุลูกหนึ่งก็ข่าวน้ำท่วมเสียหายกันไป แต่ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับได้รับผลกระทบจากตรงนั้นเนี่ยมากมายกว่าไทยนักนะทั้งฟิลิปปินส์ทั้งอินโดนีเซียนะครับโดนแต่ว่ามากที่สุดก็จะพูดถึงฟิลิปปินส์ซะมากกว่านะครับแต่ประเทศเหล่านี้นะในภูมิภาคนี้มีทรัพยากรนะทั้งป่าไม้สัตว์ป่าแร่ธาตุอัญมณีอะไรต่างๆนะครับ ที่สำคัญก็คือ เอ่อที่สร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศที่อยู่ในหมู่เกาะทะเลนี้ก็คือแหล่งน้ำมันดิบหรือน้ำมันปิโตรเลียมนะครับประเทศอินโดนีเซียบรูไนมาเลนี่ก็สามารถที่จะขุดน้ำมันได้นะว่า พื้นที่เขาในทะเลเขาเนี่ยมีมีบ่อน้ำมันนะครับในประเทศไทยเนี่ยก็มีบ้างแต่ว่ามีน้อยนะก็จะมีก๊าซธรรมชาติซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นประเทศ อินโดนีเซียบรูไนนะก็จะสามารถขุดน้ำมันมาขายสร้างความร่ำรวยให้กับประเทศนะแต่ว่าเนื่องจากว่าคนเขาเยอะนะครับก็กระจายความมั่งคั่งไปไม่ทั่วถึงนะครับก็ยังเป็นประเทศที่ยากจนอยู่ส่วนประเทศเล็กๆอย่างสิงคโปร์เนี่ยประเทศเขาไม่ได้มีน้ำมันเลยนะนะแต่เขาเป็นทางผ่านของเรือน้ำมัน เขาก็สร้างโรงกลั่นน้ำมัน นะครับเอาน้ำมันจากภูมิภาคอื่นมากลั่นที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะก็ส่งออกไปนะเขาก็จะมีรายได้จากการกลั่นน้ำมันนะครับราคาน้ำมันของประเทศไทยยังต้องไปอ้างอิงจากสิงคโปร์เลยนะเพราะว่าเราเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันมากกว่า ถึงแม้จะมีน้ำมันนะมีบ่อน้ำมันอยู่บ้างนะแต่ว่ามันก็ไม่น้อยไม่เพียงพอต่อการใช้ในประเทศก็ยังต้องส่งน้ำมันเข้าสู่ประเทศอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมกว้างๆเรื่องของภูมิศาสตร์ที่ตั้งนะลักษณะทางภูมิศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้นักเรียนได้รู้จักก่อนก่อนที่จะไปเรียนรู้ลึกๆนะครับเกี่ยวกับผลกระทบจากภูมิศาสตร์และที่ตั้งตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะโปรดติดตามคลิปต่อไปในเรื่องราวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ